กระต่ายยอมพูดแล้วปมโพสต์เลี้ยงลูกคนเดียวหลังเลิกฟ้าผ่าครูไพบูลย์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกวงการอย่างมาก เมื่อล่าสุดนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภา ได้ออกมาโพสต์กลางเฟซบุ๊กระบุยุติความสัมพันธ์กับสามีครูไพบูลย์โดยจากสถานะสามีภรรยาเหลือเพียงพ่อและแม่ของลูกเท่านั้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนได้มีการเคลื่อนไหวกลางโซเชียลอย่างน่าสงสัยมาตลอด จนทำให้หลายคนจับตามองอย่างมาก ก่อนจะประกาศข่าวช็อกเลิกฟ้าผ่ายุติความรัก 3 ปี และล่าสุดเล่นเอาฮือฮาเลยทีเดียว หลังจากที่โลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์เฟซบุ๊กของกระต่ายพรรณนิภาที่ออกมาโพสต์รูปกับลูกชาย พร้อมแคปชั่นว่าลูกคนเดียวเลี้ยงเองได้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปขอเงินเขาเหมือนที่ข่าวออกเลย งานนี้สาวกระต่ายเธอก็ได้ออกมาชี้แจงถึงโพสต์ดังกล่าว บอกได้เลยว่าความจริงพีคมาก โดยล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์จากเฟซบุ๊กกระต่ายพรรณนิภาที่ออกมาโพสต์รูปกับลูกชาย พร้อมแคปชั่นว่าลูกคนเดียวเลี้ยงเองได้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปขอเงินเขาเหมือนที่ข่าวออกเลย ซึ่งหลังจากนั้นด้านอดีตสามีครูไพบูลย์แสงเดือน ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพกับแคปชั่นว่าหากเธอกล้าจะรักฉันจะทำให้ดีที่สุด #Open พร้อมใส่อีโมจิหัวใจที่มีบาดแผล และอีกโพสต์คือรอคู่ชีวิต และล่าสุดกระต่ายก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กชื่อกระต่ายพรรณนิภา ระบุว่าโพสต์ดังกล่าวไม่เป็นความจริง และไม่ใช่เฟซบุ๊กของเธอ ถูกคนไม่หวังดีนำไปแอบอ้าง วอนแฟนๆช่วย report และเตือนว่าอย่านำรูปลูกชายของเธอไปใช้แอบอ้างอีก โดยระบุข้อความว่าช่องนี้เป็นเพจปลอมนะคะ มีช่องปลอมเยอะมากๆค่ะ ไม่ใช่แค่เพจอย่างเดียว มี TikTok ด้วย ฝากทุกคนกดรายงานช่วยกันหน่อยนะคะ กระต่ายไม่รับเว็บพนันหรือการพนันใดๆค่ะ กระต่ายมีแค่เพจเดียว คือเพจกระต่ายพรรณนิภา แฟนเพจเท่านั้น ผู้ติดตามจริง 1.9 ล้านคน และเฟซส่วนตัวคือเฟซนี้เฟซเดียวที่โพสต์ไม่มีสำรอง ก่อนทุกคนจะเชื่อดูผู้ติดตามก่อนนะคะ กระต่ายได้ไปแจ้งความแล้วเรียบร้อยแฮชแท็กนำรูปภาพกระต่ายและรูปลูกชายไปโพสต์ลงโดยไม่ได้รับอนุญาตแฮชแท็กฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ